ตอนที่ 10 ศึกครั้งสุดท้าย หลังจากการจับกุมชายชุดดำที่เกี่ยวข้องกับการจัดฉาก ธนาและดาริน รู้ว่าพวกเขากำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนของการสืบสวนที่สำคัญ หากพวกเขาต้องการให้เครือข่ายทุจริตนี้ล่มสลาย พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับผู้ที่อยู่เบื้องหลังและเปิดเผยทุกสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ การจับกุมชายชุดดำในครั้งก่อนทำให้นายกวิรัตและผู้ร่วมมือในเครือข่ายของเขารู้สึกถึงภัยคุกคามที่ใกล้เข้ามา นายกวิรัตพยายามปรับกลยุทธ์ใหม่เพื่อทำลายหลักฐานและปกป้องตัวเอง แต่การเปิดโปงครั้งนี้ไม่สามารถย้อนกลับได้ ธนาและดารินได้รับการสนับสนุนจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ซึ่งได้ให้คำมั่นที่จะช่วยส่งข้อมูลที่ถูกซ่อนอยู่ในบัญชีลับที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่ผิดกฎหมายทั้งหมดของนายกวิรัตและเครือข่ายนี้ รวมถึงการโอนเงินจากโครงการรัฐไปยังบัญชีส่วนตัวที่เชื่อมโยงกับนักการเมืองระดับชาติ ถ้าเราโชคดีเราจะได้ชื่อของคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่ถ้าโชคร้าย เราคงป่นปี้แน่ งานนี้ ธนากล่าวขณะนั่งในห้องทำงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษ เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เราจะไม่ปล่อยให้ความพยายามทั้งหมดของเราถูกทำลาย ดารินพูดด้วยความมุ่งมั่น ในวันถัดมาธนาและดารินได้ประสานงานกับธีรศักดิ์เพื่อเตรียมเปิดเผยข้อมูลครั้งใหญ่ต่อสาธารณะ ทุกอย่างถูกวางแผนอย่างรัดกุม พวกเขาจะต้องถ่ายทอดสดการสัมภาษณ์บางส่วนของนายกวิรัตและผู้ร่วมเครือข่ายที่ถูกจับกุม โดยมีสื่อมวลชนที่ไว้ใจได้เข้าร่วม เพื่อเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะและทำให้ความจริงปรากฏออกมา แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดคือการที่นายกวิรัตมีแผนการสำรองในการตอบโต้เมื่อถึงเวลานัดหมายเขากลับไม่ปรากฏตัวตามที่คาดไว้ มันไม่ปกติ ธนาพูดกับดารินขณะยืนอยู่หน้าห้องสัมภาษณ์ในห้องข่าว มันอาจจะเป็นแค่กลเกมของเขาหรืออาจมีอะไรมากกว่านั้น ดารินกล่าวเสียงเครียด ทันใดนั้นโทรศัพท์ของธนาก็ดังขึ้นเป็นข้อความจากชาญชัย นายกวิรัตหนีไปแล้ว เขากำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางออกนอกประเทศ ธนาตาเบิกกว้าง เขารีบหันไปมองดาริน มันสายเกินไปแล้ว เขาหนีไปแล้ว แต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะสูญเสียนายกวิรัตไป ทันทีที่ธนาเปิดดูโทรศัพท์ของตัวเอง เขากลับพบว่าในโทรศัพท์มีข้อความจากบุคคลลึกลับที่บอกว่า หากคุณต้องการที่จะจับนายกวิรัตคุณต้องไปที่อาคารร้างในเขตอุตสาหกรรม ทันทีที่ได้รับข้อความ ธนาและดารินไม่รอช้าพวกเขาตัดสินใจตามข้อความนั้นไปยังอาคารร้างในเขตอุตสาหกรรม ช่วงเวลานั้นเป็นเวลาตอนกลางคืน ถนนมืดและเงียบสงัดราวกับเป็นการตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อถึงที่หมายธนาและดาริน พบว่ามีรถหลายคันจอดอยู่ที่หน้าประตูอาคาร บรรยากาศรอบตัวเริ่มมืดมิดขึ้นอย่างชัดเจน แต่พวกเขาก็เดินหน้าต่อไปอย่างไม่ลังเล ในขณะที่ธนาและดารินเข้าไปในอาคาร พวกเขาพบว่ามีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งรออยู่ในนั้น ทุกคนสวมชุดดำและยืนอยู่ในที่มืดตามมุมต่างๆของห้อง คุณมาถึงแล้วสารวัตรธนา เสียงของนายกวิรัตดังขึ้นจากมุมมืด ธนาและดารินหันไปพบนายกวิรัตยืนอยู่กับชายชุดดำหลายคน เขาแสดงท่าทางยิ้มเยาะ คุณคิดหรือว่าคุณจะหนีไปจากพวกเราได้ง่ายๆ นายกวิรัตพูดอย่างมั่นใจ แต่ตอนนี้คุณกำลังจะเจอสิ่งที่รอคอยมานานแล้ว ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นจากมุมหนึ่งของอาคาร แต่ไม่ใช่จากฝั่งของนายกวิรัต กลุ่มตำรวจที่ร่วมมือกับธนาได้บุกเข้ามาในอาคารทันเวลา ตำรวจเปิดฉากยิงใส่ชายชุดดำที่พยายามขัดขวางและทำการจับกุมนายกวิรัตและกลุ่มของเขาในที่สุด เมื่อนายกวิรัตถูกจับกุม ธนาและดารินรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปกป้องความยุติธรรม แต่ยังเป็นการพิสูจน์ว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องไม่เคยสายเกินไป